มาทุกท่านผมจะมา วิเคราะห์คดีน้องชมพู่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมคดีลุงพลนะพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าลุงอัดได้มีการพูดไว้นะครับผ่านช่องวันนะครับผม รายการเรื่องใหญ่รายวัน นะครับพูดถึงอดีตผบ.ตร.คนไหนล่ะ นะ แล้วก็หลักสูตรเส้นผม3เส้น แต่คดีน้องชมพู่นี่มีหลายเส้นนะ16เส้น แล้วก็1เส้น1เส้นของน้องชมพู่16เส้นนี่ของ ลุงพล นะครับ ว่าเขาตัดเส้นผมทำอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ นะครับเดี๋ยวฟังลุงอัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันตรงนี้มันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็จะวิเคราะห์ในมุมของผมนะ ตามข้อเท็จจริงที่เราเห็นนี่แหละ
แล้วคำตอบคืออะไรฮะ
เขาไม่ยินยอม
อืม
ต่อไปทุกคนอย่ายินยอมนะว่าถ้าตำรวจถามว่าจะตรวจสารเสพติดอ่ะ มึงอย่ายินยอมนะเพราะว่าบรรทัดฐานคดีแตงโมเนี่ยตำรวจ อดีตผบ.ตร.พูดเองนะ
ถ้าอย่างนั้นไอ้พวกที่ตั้งด่านตรวจเยี่ยวแม่งเราก็ต้องบอกว่าไม่ยินยอมสิถูกไหม ขนาดเราไม่ได้เสพไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเลยเนาะตรวจเยี่ยวเนาะ ไม่ปวดก็บังคับให้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยบ้าบอนะฮะคือแบบบางทีไม่ปวดเราต้องยืนรอตำรวจ ไม่ใช่ยืนรอตำรวจยืนรอเราจนปวดนะครับแล้วค่อยไปฉี่ให้ตำรวจเลยเสียเวลาไปอีกนะครับตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ
อืม
เขาไม่ยินยอมอ่ะ จะตรวจได้ยังไง
อย่างนี้ต่อไปประชาชนก็
ไม่ต้องตรวจแม่งเลยทั้งประเทศ ถูกไหมเพราะตำรวจเขามีการยกเว้นคนบางคนในคดีแตงโมว่าไม่ต้องตรวจปัสสาวะไม่ต้องตรวจสารเสพติดเพราะเขาไม่ยินยอม
อืม อืม
ผมถามพี่อ๊อฟว่าเรื่องนี้ผ่านมา3 ปีกว่าแล้ว
ครับครับ
มันเป็นตาบาปของอดีตผบ.ตร.คนนี้แหละ
อืม
พูดตรงนะ คุณเนี่ยจะต้อง ติดตัวคุณทั้งชีวิตอ่ะ
ได้คุยกันบ้างไหมฮะ
ครับ
ไม่เคยคุยทั้งชีวิต
ไม่เคยคุยเลย
เพราะอะไรไหมตั้งแต่วันนั้นมาผมหมดศรัทธา ผมหมดความนับถือผมหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีให้เขาเลย
อืม ครับ
ผม
ขนาดนั้นเลยเหรอลุงอัด โอ้โห
เมื่อก่อนผมชื่นชมเขามากนะ ว่าเป็นนักสืบอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นบุคคลที่มีคุณธรรม
อืม
ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมหมดศรัทธาแล้วผมไม่เชื่อเลยเพราะไอ้หลักสูตรเส้นผม3 เส้นนี้แหละ
ฮะนี่ไงหลักสูตรเส้นผม3เส้น
อ๋อ
ก็มาจากเขานี่แหละหลักสูตรเส้นผม3 เส้นน่ะ
อืม
คดีลุงพลใช้หลักสูตร3 เส้นไหม
ครับ
คดีลุงพลนี่เห็นไหมเปรียบเทียบว่าคดีลุงพลใช้หลักสูตรเส้นผม3เส้น ก็จริงอ่ะก็3เส้นอ่ะนะหลักๆ
เส้นผม3 เส้นไหม คดีแตงโมเส้นผม3 เส้นไหม
อื
มันมาจากหลักสูตรใคร
ม
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ครับครับครับ
รู้ๆกันอยู่แต่พี่อ๊อฟรู้ไหมครับว่า สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับทำไมผมถึงไม่หยุดยั้งคดีน้องแตงโม
ครับ
ผมนึง วันไหนนะ เอาแบบ ให้แซน ไม่ต้องคึกนะ ใจเย็นๆ
ทีนี้ตัดจบตรงนี้เพราะผมอยากให้ทุกท่านฟังตรงนี้แหละว่าเกี่ยวกับคดีลุงพล ทีนี้ย้อนกลับไปคำพิพากษานะครับทุกท่านนะเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง ในส่วนตัวผมนี่ผมต้องบอกนี่ก่อนว่าผมยังคงเชื่อ คำตัดสินของศาลนะจังหวัดมุกดาหาร คดีบ้านกกอกคดีน้องชมพู่คดีลุงพลนะครับจะเอาชื่อไหนก็แล้วแต่ นะครับก็เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2563 นะครับวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 พฤษภาที่มีการ ค้นหาน้องชมพู่ นะครับ ก็หายไปวันที่ 11 นะ ทีนี้ นะครับ ทางตำรวจเนี่ยก็ถือว่าเขาทำงานแบบนานอ่ะเขาไปแฝงตัวอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมัน ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันก็เหมือนกับ อดีตทิดแย้มไหมไม่ใช่อดีตทิดแย้มอดีตพระแย้มทิดแย้มอ่ะนะเห็นไหมตำรวจเขาก็ไปเข้าไปสืบตั้งนานคดีนี้ก็เหมือนกันนะตำรวจเข้าไปแฝงตัวเข้าไปสืบนะ ฉะนั้นแล้วมันมีข้อแตกต่าง กันเยอะอยู่แม้จะเป็นทีมเดียวกันที่ทำคดีก็ตามนะ ทีมสมัยทีมลุงพลก็ทีมนี้มาคดีแตงโมก็ทีมนี้ นะครับ ทีมเดิม นะครับ ทีนี้ เอาส่วนนี้ก่อนละกันนะว่า คำพิพากษาที่เอาผิดลุงพลเนี่ยนะครับผม มันมีอยู่2ข้อหาหลักๆแล้วก็หลักฐานนี่ก็ เส้นผม แล้วก็มือถือ นะครับ นี่คือ2อย่างนี้นะครับที่แบบ มันชัดเจนชัดแจ๋ว นะครับส่วนข้อหานะครับผมประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้โทษจำคุก10 ปีนะ ศาลใส่เต็มแม็กนะแบบว่า ไม่ได้ลดโทษให้เลยนะ ไม่ได้ลดโทษเลย แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปจากบิดามารดาอันนี้ก็โทษจำคุก10 ปี รวมกันแล้วเป็น20 ปี นะครับผม ย้ำว่า ศาลให้เต็มแม็กเลย ไม่มีลดเพราะอะไร เหตุผลที่ศาลแบบไม่ลดโทษไม่อะไรเลยแบบใส่ให้เต็มๆเลย มันเป็นเพราะอะไรทุกท่านลองวิเคราะห์ดูนะแต่ผมวิเคราะห์ให้ฟังว่าศาลอาจจะมองว่าลุงพลไม่สำนึกหรือเปล่า อันเนี้ย มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ก็ใช้นิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับผมในการปิดคดีเพราะว่ากล้องวงจรปิดมัน ไม่มี มันไม่ค่อยมีมันมีแต่กล้องวงจรปิดด้านนอกนะครับที่ ไปส่งผ้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับที่ไปธุระนะครับ ของลุงพลนะ มันมีไทม์ไลน์ในบางส่วนอยู่ต้องไปย้อนดูในข่าวนะเนื้อหามันหลายปีผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม ต้องขออภัย ทีนี้นะครับผมเรื่องของ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับผมเรื่องของเส้นผมมือถือ นะครับ มันมีอย่างอื่นด้วย ก็คือไทม์ไลน์ของลุงพล นะครับที่มันผิดปกติ คำพูด หลักๆเลยคำพูดของลุงพลนี่แหละที่มันผิดปกติตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ไปค้นหา น้องชมพู่นะครับ จนไปพบร่างน้องแล้วก็พูดคำพูดแปลกๆออกมานะ นี่มันก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่า เป็นลุงพล นะครับอาจจะไม่ได้เจตนา นะครับแต่ว่าไปเป็นการแบบปล่อยปละ ละเลยปล่อยเด็กไว้เลยอย่างเงี้ยให้เสียชีวิต นะครับก็เหมือนกับว่าเราเป็นผู้ปกครองเงี้ยเรา พาลูกหลานไปที่ไหนสักที่ใช่ปะอาจจะลืมไว้หรือทิ้งไว้อะไรทำนองเนี้ย ก็ เกิดการเสียชีวิตนะครับผมแต่ว่าเราไม่ยอมรับนึกออกไหม เราก็สู้คดี นะครับเนี่ยศาลอาจจะมองว่าเนี่ยไม่สำนึกหรือเปล่าก็ลงโทษให้เต็มแม็กเลย นะครับส่วนป้าแตนนะครับผมศาลก็ยก นะครับผมศาลยกประโยชน์ให้ นะครับ มันมี DNA นะเกี่ยวกับป้าแตนเนี่ยมันมี DNA นะครับ แต่ว่า เขาบอกว่า DNA นั้นน่ะ มันเป็น DNA ที่ทาง ฝ่ายแม่นะครับผมนะครับก็คือลูกทางฝ่ายแม่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็จะมี DNA เดียวกันนะครับมันก็เลยบอกว่าจะชี้เป็น ป้าแตนเลยไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นแม่น้องชมพู่ก็ได้เป็นน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย น้าต่ายผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ป้าแตนอะไรอย่างเงี้ยศาลก็เลยยกประโยชน์ตรงนี้ไป นะครับ อันนี้ ก็นั่นแหละ ทีนี้คดีของพี่แตงโมนี่คือมันต่างกันเยอะอยู่นะต่างกันเยอะเพราะว่าตำรวจทำประมาทเนาะ ทำคดีประมาท นะครับแล้วก็รายละเอียดมันน้อย นะครับ รายละเอียดมันน้อยมาก แต่ของลุงพลนี่รายละเอียดมันเยอะ แต่ว่า ผมมีชั่งใจไว้ให้นะ ผมมีชั่งใจไว้ให้อยู่ว่า ถ้าเดี๋ยวขอมาเดี๋ยวผมอ่านตรงนี้ฟังก่อนนี่ นะครับจาก บริเวณ ที่พบศพนะครับผมมี DNA ที่ตรงกับจำเลยที่2ก็คือป้าแตนนะครับแต่การตรวจหา DNA นั้นไม่สามารถ ระบุตัวบุคคลได้ เพียงแต่ระบุได้ว่า เส้นผมของบุคคลที่อยู่ในสายมารดาเดียวกัน กับผู้ตายเท่านั้น นะครับ นั่นแหละมันก็เลยระบุไม่ได้นะครับผมว่าเป็นป้าแตนคนเดียวที่ผมอธิบายไปเนาะ นี่ โอ้โห แต่ว่าเรื่องสินไหมทดแทนก็ต้องจ่ายนะครับผม ให้กับ โจทก์ร่วมทั้งสองนะครับก็คือตอนนี้มันอยู่ในศาลอุทธรณ์เนาะ ศาลอุทธรณ์เนี่ยยังเงียบอยู่นะเหมือนกับว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยรับเรื่องแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในลิ้นชักรอการพิจารณาตามลำดับนะครับผมรอคิวอะนะ ก็ ถ้าเกิดว่าศาลอุทธรณ์นะครับยกนะครับ ผมก็จะกลับมาคิดใหม่นะเฮ้ยลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวก็อันนี้ผมพูดตรงๆนะอย่าว่ากันนะอันนี้อย่าว่ากันนะ เพราะว่า ถ้าลุงอัดแกเปิดประเด็นมาว่า ตำรวจชุดเดียวกันนะครับผม ชุดอดีตผบ.ตร.นะครับหลักสูตรอะไรนะเส้นผมสามเส้นเนี่ยนะ ผมจะกลับมาคิดใหม่ หรือว่าเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ทุกท่านว่ายังไงนะผมก็ อาจจะมาเข้าใจลุงพลตอนนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ให้นะตอนนี้ยังไม่ให้นะแต่รอดูอนาคตถ้าดูอนาคตผมจะคิดใหม่ ผมจะคิดใหม่ นะครับถ้าหลุด อุทธรณ์ได้หรือหลุดฎีกาได้นี่นะครับ ผมก็จะกลับมาคิดใหม่ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่ถ้า ลุงพลไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับใน อุทธรณ์ฎีกาเลยแล้วก็แล้วแต่นะไม่รู้ว่ามันจะไปสุดที่อุทธรณ์หรือไปสุดที่ฎีกา นะครับก็แสดงว่าเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น นะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่า ลุงพลไม่มีเจตนา นะครับแต่ว่าเราจะเจตนาหรือไม่เจตนาถ้าเราเป็นคนสุดท้ายที่พาเด็กไปที่ไหนสักที่ก็ตามและทำให้เด็กเสียชีวิตนะครับเราก็ผิดนะครับผมผิดที่ประมาทไงเข้าใจไหมฮะเราก็มันก็เหมือนกับคนที่แบบขับรถไปชนคนตายอ่ะนะใช่ไหม แล้วเราก็รับผิดชอบนะครับผมก็จบเข้าใจไหมฮะแล้วเราไม่รับผิดชอบนะครับผมโดนฟ้องมาเราก็ โดนโทษจำคุกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะว่ามันเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นแล้วเราก็รอดูศาลอุทธรณ์นะผมฝากแชร์คลิปให้หน่อยนะครับทุกท่าน อยากจะ ให้ผู้รู้มาอธิบายเรื่องศาลอุทธรณ์หน่อยว่าทำไม มันช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขารอขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูคลิปที่แล้วนะที่ผมอธิบายไปนะครับผมที่ผมอัปเดตไปนะ ถ้าผมอัปเดตอีกรอบนึงคงจะนานนะทีเนี้ย นะครับ วันศาลพิพากษา คดีน้องชมพู่นี่หรือคดีลุงพลนี่วันที่ 20 ธันวาคมปี 66 มีการอุทธรณ์23 เมษายน นะปี 67 นะครับยื่นอุทธรณ์กันครบหมดแล้วนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้คือยื่นไปหมดแล้วนะครับตอนนี้คือเอกสารทุกอย่างมันอยู่ในศาลอุทธรณ์ นะครับนี่ก็ปี 68 นะครับผมเดือนพฤษภาแล้วจะสิ้นพฤษภาแล้ว นะครับ เริ่มยื่นอุทธรณ์ที่เริ่มอุทธรณ์เนี่ย23 เมษาปี 67 ก็แสดงว่าผ่านมา1ปีเศษ1ปี1เดือน นะครับผ่านมา1ปี1เดือน แล้วทำไมแบบมันเงียบจังเลยไม่คืบหน้าจังเลยใครที่มี ความรู้หรือประสบการณ์เกี่ยวกับศาลอุทธรณ์ก็ฝากมาคอมเมนต์อธิบายหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเดี๋ยวมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ผมจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะพูดเรื่องว่าสมัยก่อนมีช่องยูทูบเบอร์นะครับผมที่ไปอยู่ฝั่งลุงพลอยู่ฝั่งทางแม่น้องเนี่ยนะครับ วงแตกกันยังไงบ้าง ใครไปไหนบ้างใครทะเลาะกันบ้างเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ